กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นาฏยศัพท์และภาษาท่า ทางนาฏศิลป์ไทย เรื่อง นาฏยศัพท์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วัตถุประสงค์ 1. นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคำว่านาฏยศัพท์ได้ 2. นักเรียนสามารถปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ได้ 3. ชื่นชมท่านาฏยศัพท์ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องนาฏยศัพท์ค่ะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่านาฏยศัพท์คืออะไร งั้นเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะคะว่านาฏยศัพท์เนี่ยหมายถึงอะไร นาฏยศัพท์หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อท่าฝึกปฏิบัติเบื้องต้นของนาฏศิลป์ไทย เช่น ยกเท้า ประเท้า จรดเท้า จีบ ตั้งวง ล่อแก้ว นาฏยศัพท์ง่ายๆที่สามารถฝึกปฏิบัติได้มีดังนี้ นาฏยศัพท์ส่วนมือ แขน ก็คือการจีบนะคะ จีบคืออะไร จีบคือการใช้นิ้วหัวแม่มือจรดกับข้อแรกของปลายนิ้วชี้ ส่วนนิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อย กรีดออกเป็นรูปพัด นิ้วที่จีบหักเข้าหาฝ่ามือ และหักข้อมือเข้าหาท้องแขน การจีบมีหลายลักษณะที่แตกต่างกันดังนี้ ภาพแรกนะคะคือ จีบคว่ำ จีบคว่ำคือการคว่ำฝ่ามือลง ให้ปลายนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือที่จรดกัน คว่ำลง หักข้อมือเข้าหาลำแขนหรือลำตัว นักเรียนเห็นภาพไหมคะ นักเรียนลองปฏิบัติตามภาพดูนะคะ ได้ไหมคะ ภาพที่2นะคะ คือการจีบหงาย จีบหงายคือการหงายฝ่ามือ ให้ปลายนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือที่จรดกันหงายขึ้น ถ้าอยู่ระดับหน้าท้อง เรียกว่าจีบหงายชายพก นักเรียนลองปฏิบัติตามภาพสิคะ นักเรียนลองปฏิบัติดูว่านักเรียนสามารถทำจีบหงายได้ไหมคะ ทำได้ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันนะคะ จีบปกหน้า จีบปกหน้าคือการจีบคล้ายจีบหงาย แต่แขนและมืออยู่ด้านหน้า ตั้งแขนขึ้น หันจีบเข้าหาส่วนหน้าผาก นักเรียนลองปฏิบัติดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ จีบปกข้าง คือมีลักษณะการจีบคล้ายจีบปกหน้า แต่จะหันจีบเข้าหาด้านข้างศีรษะค่ะ นักเรียนเห็นภาพไหมคะ นักเรียนลองปฏิบัติดูนะคะ หลังจากที่เราได้ปฏิบัติการจีบไปแล้ว ต่อไปเรามารู้จักกับการตั้งวงบ้างนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าการตั้งวงคืออะไร การตั้งวงนะคะ ก็คือการทอดวงแขนให้โค้งพองาม ตั้งมือขึ้น นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน ให้นิ้วหัวแม่มืองอเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อย และหักข้อมือเข้าหาลำแขน การตั้งวงมี3รูปแบบดังนี้ การตั้งวงบนนะคะ ก็คือการตั้งวงให้ปลายนิ้วอยู่ระดับแง่ศีรษะค่ะ แง่ศีรษะก็คือเหนือจากหูขึ้นไปนะคะนักเรียน นักเรียนลองปฏิบัติการตั้งวงบนดูสิคะ ว่านักเรียนปฏิบัติได้ไหมคะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ หากใครยังปฏิบัติไม่ได้ เราก็หมั่นฝึกฝนไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเรานะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการตั้งวงลักษณะที่2กันบ้างนะคะ การตั้งวงกลางค่ะ การตั้งวงกลางนะคะ ก็คือการตั้งวงให้ปลายนิ้วอยู่ระดับหัวไหล่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการตั้งวงต่อไปกันเลยนะคะ การตั้งวงล่างค่ะ การตั้งวงล่าง ก็ให้ปลายนิ้วอยู่ระดับหัวเข็มขัดค่ะ เราก็จะเรียกว่าการตั้งวงล่างค่ะ นักเรียนลองปฏิบัติดูสิคะ นักเรียนปฏิบัติการตั้งวงล่างได้ไหม มาดูลักษณะการจีบต่อไปกันเลยนะคะ การจีบนี้เรียกว่าการจีบล่อแก้ว การจีบล่อแก้วเป็นยังไง ก็คือเป็นลักษณะการจีบพิเศษค่ะ คือนิ้วกลางมาจรดกับนิ้วหัวแม่มือ ระดับข้อมือที่1 แล้วกดปลายนิ้วหัวแม่มือ ทับปลายนิ้วกลาง ให้เป็นรูปวงกลม ส่วนนิ้วชี้ นิ้วนาง และนิ้วก้อย กรีดออกให้ตึงค่ะ นักเรียนลองปฏิบัติท่าล่อแก้วดูสิคะว่านักเรียนปฏิบัติได้ไหมคะ หลังจากที่เราได้ดูนาฏยศัพท์ส่วนมือ แขนไปแล้ว ต่อไปเรามาดู นาฏยศัพท์ส่วนลำตัวกันบ้างนะคะ นาฏยศัพท์ส่วนลำตัวนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็คือ การโยกตัวค่ะ เป็นการใช้อวัยวะส่วนศีรษะ ไหล่ และลำตัวให้สัมพันธ์กัน ถ้าโยกตัวไปทางขวา ก็เอียงขวา ถ้าโยกตัวไปทางซ้าย ก็เอียงซ้ายนะคะ หลังจากที่เราได้ดูนาฏยศัพท์ท่าต่างๆไปแล้ว และก็ได้ลองปฏิบัติไปบ้างแล้ว ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะมีภาพมาให้นักเรียนทายนะคะ ว่าในภาพเนี่ยเป็นลักษณะของนาฏยศัพท์ใด มาเริ่มกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ นักเรียนคิดว่าในภาพ เป็นนาฏยศัพท์อะไรนะ ระหว่างจีบหงาย หรือจีบคว่ำคะ เฉลยเลยนะคะ จีบคว่ำค่ะ ไหนใครตอบถูกบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ภาพที่2เลยนะคะ นักเรียนคิดว่าในภาพเนี่ยเป็นการจีบอะไรคะ เฉลยเลยนะคะ จีบหงายค่ะ ภาพที่3นะคะ นักเรียนคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำท่าอะไรคะ ปลายนิ้วของเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่ระดับแง่ศีรษะ นักเรียนคิดว่าภาพนี้เป็นนาฏยศัพท์ใดคะ คุณครูเฉลยเลยนะคะ การตั้งวงบนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพสุดท้ายกันบ้างนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ปลายนิ้วอยู่ระดับหัวเข็มขัด นักเรียนคิดว่านาฏยศัพท์นี้ชื่ออะไรคะ คิดออกหรือยังคะ งั้นคุณครูเฉลยให้เลยนะคะ ภาพนี้ก็คือการตั้งวงล่างค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้การเรียนเรื่องนาฏยศัพท์ก็จบลงแล้วนะคะ นักเรียนสามารถหาแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่หนังสือเรียนศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระที่ 3 นาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องนาฏยศัพท์ หน้า 143 ได้เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ